ฮัลโหลโอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ใน Terraria part ที่ ยี่สิบแปด ซึ่งห่างหายกันไปนานสำหรับการลงคลิปเลย แต่ว่าคลิปมันก็อาจจะลงต่อกันก็คือช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป ซึ่งเราได้ทำการตกแต่งบ้านไปแบบว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็คือแบบว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วแล้วคือ ตอนนี้โลกนี้เป็น hard mode เรียบร้อยแล้วถามว่าเราไปทำยังไงให้เป็น hard mode คือเรายังไม่ได้ต่อทางต่อสู้นะ แต่ว่าเราใช้วิธีเรียกบอสตรงริมโลก แล้วตรงเนี้ยมันเป็นโลกระดับใหญ่สุดใช่ปะคือเอาง่ายๆโลกมันใหญ่พอสมควรนั่นแหละ พอมันใหญ่พอสมควรปุ๊บ เราอะมีรองเท้าที่เดินบนลาวาได้ อย่าลืมไปว่าเรามีรองเท้าสุดโกง Terra Spark Boot นั่นเอง คือมันเดินบนน้ำได้ ถ้ามันเดินบนน้ำได้เท่ากับมันเดินบนลาวาได้ แล้วอย่างหนึ่งมันกันลาวาเจ็ดวิด้วยทำให้เราสู้ พวกมันในนี้ค่อนข้างสบายถามว่าเราอะไรสู้ เราใช้อาวุธสายเวทสู้ ไอ้ปืนผึ้งนี้แหละ แล้วก็ระเบิดผึ้ง ส่วนระเบิดผึ้งใช้ไปหมดแล้ว นี่ก็คือเป็นหลักฐานจากการฆ่าบอส Wall of Flesh แล้วก็อันนี้อันหนึ่งแล้วก็นี่ relic อืม ขอยืมที่ตรงนี้วางหน่อยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ฟาร์มของเราเนี่ยมันกลายเป็น hollow เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นยาไม่เกี่ยว ตรงนี้ก็คือเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูฟาร์ม เอ เอฟ เค ของเรา ซึ่งฟาร์ม เอ เอฟ เค ของเราแม่ง drop soul ถามว่าเป็นเพราะอะไร เราไม่ต้องแปะบล็อกเลย ถามว่าทำไมต้องไม่ต้องแปะบล็อก เพราะว่ามันเป็น hollow ยังไงล่ะ เป็น hollow โดยธรรมชาติเลย อุ๊ย อุ๊ย อันตรายตัวพวกนี้เนี่ย หืม แต่ว่ายังมีปัญหากับค้างคาวอยู่ ก็คือค้างคาวเนี่ย มันเข้ามาแล้วมันบินออกได้ไง เราต้องทำที่ตรงนี้แบบตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง โดยรวมๆเนี่ยตรงเนี้ยทำฟาร์มได้เห็นว่าค้างคาวมันบินออก เราต้องทำแบบนี้ให้ค้างคาวมันไม่บินออก คือจะปล่อยมันบินว่อนก็ได้แต่เราไม่อยากให้ item มันแบบค้างคาวติดไฟเงี้ยแล้วมันก็ไปตายข้างนอก อย่างนั้นไม่ชอบอยากให้มันตายในนี้มากกว่าอะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็ตายอะไรเงี้ย ตรงนี้เราทำกว้างหน่อยเพราะว่าให้ slime มันกระโดดลงมาได้ ส่วนพวกนี้ก็ banner นี่ช่วยได้เยอะเลย อ้าว slime หยุดตกจากฟากฟ้า เนี่ย drop soul ด้วย ในที่ตรงนี้เนี่ยแม่งเป็น hollow โดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ถือว่าดีเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแปะบล็อก hollow แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างเลยก็คือ เราอยากให้ตัวที่มัน drop Rod of Discord เกิดแต่ว่ามันไม่เกิดอะไม่รู้ทำไมแต่ว่าแถวๆเนี้ยมันเกิดนะ ก็คือมันเป็น hollow แบบแท้ๆจากธรรมชาติอะซึ่งเนี่ยพื้นหลังมันไม่เปลี่ยนทั้งที่เราไม่ได้แปะบล็อกก็คือมันเป็น hollow แท้ๆจากธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่งงอย่างหนึ่ง hollow จากธรรมชาติมึงก็ควรจะเกิดไอตัวที่มันฆ่าเรา drop Rod of Discord ให้กู แต่ว่ามันก็ไม่มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทำฟาร์มมาแล้วกันตอนนี้คือเราเอาตัวให้รอดในโหมดนี้กันก่อนเพราะว่ามันอยู่ยากเหลือเกินเพราะว่าตัวพวกนี้ตีแรงแรงตีเราไม่กี่ทีเราจะตายแล้วในเมื่อชุดระดับสองมันเอาไม่อยู่เนี่ย เราก็คงต้องทำชุดระดับสามก็คือลงไปขุดแร่นั่นเอง แต่ว่าโลกนี้เราทำ hard mode แล้วแต่เราจะไม่ทำการทุบแร่ที่มันเป็นแร่อะไรวะ หรือว่าจะทุบดีเอ้ยโอ้โห damage แรงไหนขอโดนสักขอโดนสักป้าบที่โอ้โหร้อยเจ็ดร้อยสิบเจ็ดเฮ้ยแต่เรามีอันนี้อยู่ พอได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกมมันจะเกรียนกับเราขนาดนี้นะ เราจะเกรียนมันกลับบ้าง แต่เราไม่ใช้วิธีเกรียนแบบเสกของ เราจะเอาไป หาแบบพวกอะไรวะ หาลงหาแร่ในแบบ อืม หาแร่ในพวกโลกที่มันเป็นแบบ normal mode อ่ะ มันจะได้แบบสบายต่อเรานิดนึง จึ๊บ จึ๊บ ขอสักที โอ้โห ตายยากยาก ตายโคตรยากเลยตรงนี้ก็คิดนะ คิดไอเดียนานอยู่เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็คือแบบว่าจัดของซะแบบเสร็จสับเรียบร้อยก็คือเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากเลย ก็คือชอบที่มันแบบว่ามันเรียบร้อย อันนี้ก็เก็บ soul เข้าไป โจ อันนี้ soul อะไร Soul of Night แล้วได้มาจากไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าช่างหัวมันเถอะ เราใช้อันนี้ในการสู้กับบอสด้วยนะ เพราะเป็นอะไรที่มีประโยชน์ดี เพราะ damage มันค่อนข้างจะแรง ไม่เชื่อดู โอ้โห ตีแม่งเข้าทีละยี่สิบ เกินไปโหมดเนี้ย ต้องหาอาวุธโหดๆแล้ว อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น ขนาด Night Edge ยังเอาไม่อยู่อะแต่มันไม่ใช่อาวุธ hard mode ขออาวุธ hard mode สักอันหนึ่งได้บอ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  เท่าที่เราคิดนะ ถ้าเราอยากได้อาวุธอย่างแรกที่เราทำก็คือ biome น้ำแข็งจะตอบโจทย์มากเลย แต่ว่า biome น้ำแข็งเนี่ยทำค่อนข้างยาก ถามว่าทำไมยาก ก็คือเราต้องมีพันสี่ร้อยบล็อกจำได้ป่ะ จากซีรีส์เก่าอ่ะ เราต้องมี หนึ่งพันสี่ร้อยบล็อกในการสร้าง biome ขึ้นมา ให้พื้นหลังมันเปลี่ยน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โหร้องไห้แป๊บเลย คือ biome น้ำแข็งเนี่ยเป็น biome หนึ่งที่ drop อาวุธค่อนข้างเยอะเลย อืม โดยเฉพาะเคียวน้ำแข็งกับ yoyo เนี่ยเป็นอะไรที่บอกว่ายิ้มแฉ่งเลยบอกให้ ได้ยินเสียง หนูได้ยินเสียงดาว จะไปเก็บให้ได้ จะไปเก็บให้ได้ กูไม่หาก็ได้วะ หายากเลยขนาดนั้น เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ อันนี้เป็นผ้าคลุมที่เราซื้อมาประมาณนั้นแหละ ซื้อมาจาก เอ็น พี ซี ตัวท่องเที่ยว พ่อค้าท่องเที่ยว พ่อค้าเร่ร่อนหรืออะไรสักอย่าง เราจะเรียกพ่อค้าท่องเที่ยว เพราะมันไม่อยากเหมือนใครดิ ก็มันเขียนว่า travel travel แปลว่าอะไร travel แปลว่าเที่ยว เออ นั่นแหละ เอาจริงๆก็คือมันเป็นพ่อค้าเร่ร่อน ถูกต้องแล้วพ่อค้าเร่ร่อน แต่ว่ามึงอินดี้เกินอะเรียกพ่อค้าท่องเที่ยว เอาเป็นว่าช่างหัวมันดีกว่า เอาที่รีมานาออก กด mark ไปด้วย โอเค ขอบคุณมากที่ให้เก็บตรงนี้ เอ็น พี ซี ของเราที่เหลือเนี่ยมันไปกระจุกกันตรงบ้านที่เราทำไว้จำได้ปะ ตรงเนี้ยเราทำการตีพื้นหลังตรงนี้แทบจะหมดแล้ว สิ่งที่เราต้องการตอนนี้เลยก็คือ อาวุธ เออ อย่างที่พูดไป เราจะหลงประเด็นซะแล้วสิ เราได้ทำการเดินเช็คโลกแล้วว่าตรงไหนเป็น biome อะไรมั่งแล้ว ตอนนี้ก็การ biome มันลามโดยการเอา sunflower ไปแปะไว้ ก็คือตรงนี้เนี่ย เราไม่อยากให้มันกลายเป็นแบบอะไรวะ biome corrupt จ๋าน้ำแข็งตรงเนี้ย corrupt มันยังไม่กินเข้าไปไง แต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้แหละ คือสิ่งที่เราคิดไว้ตอนเนี้ย คือจะไปเอาบล็อกไอ้นั่นอะมาแปะสักหนึ่งพันกว่าอัน แต่ว่าคิดไปคิดมากูก็เริ่มจะขี้เกียจแล้วสิ หรือว่าจะเอายังไงดีวะ ฮะ มันคิดไม่ค่อยจะออกซะด้วย เฮ้ย หรือจะเอาอาวุธหรือจะเอาอะไร มันคิดยากอยู่เหมือนกันนะ เราอยากจะเรียก King Slime อะที่นรกแล้วเราก็ฆ่าลูกกระจอกมัน เพราะว่าลูกกระจอกมันมีโอกาสจะ drop yoyo ไฟ ซึ่งก็เป็นความคิดที่ดี ไหนมีบอส summon ไหม ไม่มีที่เรียก slime เลยเหรอ I need ที่เรียก slime ฮัลโหล กล่อง gem มา ruby มาพี่ ที่เหลือแล้วของเรายังไม่เก็บนะ เพราะว่ากูงงกับของตัวเองเหลือเกิน อันไหนทิ้งได้ก็ทิ้ง อะไรไม่ใช้แนะนำไม่ทิ้งเลย เพราะว่ามันจะพาเรางง นี้ไม่เอา อันนี้เอา อันนี้มีเยอะแล้ว อันนี้มีเยอะแล้ว อันนี้หาใหม่ได้ อันนี้ก็ทิ้งแม่งเลย อันนี้ใช้ อันนี้ทิ้ง อันนี้ทิ้ง ruby กับนี่ แล้วเราก็ขึ้นไปครับ มงกุฎของ slime นั่นเอง โชะโชะโชะ stack ไม่ได้ด้วยนะ รวมกันไม่ได้ด้วยต้องเอาทีละอันนะคิดดูแล้วกัน ไม่ขี้งกขนาดไหนวะเนี่ย ได้กี่ตัวก็ไม่รู้ ที่แน่ๆเราจะลงไปฆ่า King Slime สักเท่าที่ได้อะนะ เจลเจลฮัลโหลเพื่อน เจลอยู่ไหน ไม่มีใครเป็นเพื่อนมึงทั้งนั้นเราตรงเนี้ยอ้ายจะ craft ไอ้นี่ตรงไหนดี อย่าบอกนะต้องไปหา Demon Altar แล้วตรงนี้มันใช่ Demon Altar หรือเปล่า ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่สน แถวนี้ไม่น่าจะมี Demon Altar ให้เรานะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีไหมวะ บอฮูบอชี้บอสน เราไปฆ่าในโลกที่มันน่าจะแบบดูง่ายๆกว่านี้ไหมเผื่อ slime มันโหดอะไรเงี้ยแต่ถ้าฆ่าในโหมดนี้มันดีอย่างมันได้ relic relic มันขายเราได้เงิน เออ แป๊บหนึ่งอยากจะได้ยงได้ยาอะไรสักนิดหนึ่งเอาง่ายๆมากูเป็นคนเรื่องมากมากๆฮัลโหล Crimson คอรับไปโลกเก่าดีกว่าบ๊ายบายโลกเดิม เย่มันมีโลกที่เป็น hard mode อยู่ไหมฮัลโหลนี่แหละนี่โลกเป็น master ลัก world โอ้โหอยากจะได้โลกที่แบบเป็นโลกธรรมดาแล้วก็เป็น hard mode จะได้ไปขุดแร่ชิวๆโอเคเรามาเดี๋ยวขอกลับไปไปไปเช็คโลกนี้สักหน่อยเพราะว่าเราต้องจำเป็นต้องขุดแร่ขุดแร่ในโลกนี้แหละโลกเก่าซึ่งโลกเก่าเราได้ทำการรื้อของคืนไปหมดแล้วซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบว่าเศร้าน่าเศร้าอยู่เหมือนกันที่เราต้องหนีโลกนี้แต่ว่าไอเจมันไม่อยู่ด้วยแล้วเราก็ต้องหนีโลกก็โลกนี้แบบมันน่าเศร้ามีความทรงจำร่วมกันอะไรเงี้ยโอ้โหมีการดามงดราม่าอย่าบ้าได้ปะอย่าบ้าได้ปะเอานี่ไปด้วยแล้วกันสเปอร์ลัมคงลัมเคอร์อะไรเนี่ยแต่ว่าเราไม่มียาสว่างอะดิเพราะยาเนี้ยมันดีอย่างมันทำให้มองเห็นแร่อามง armor อะไรไม่เอาขอชุดนี้ไปด้วยได้ปะขี้งกอะโลกนี้เนี่ยไหนก็ไม่เอาละหรือใครอยากได้ต้องแจก map ไหมเนี่ยไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนไม่ได้เอานี่สิจะใส่ประดับโถคือแบบเราเสียเวลาไปเจ็ดนาทีกับการพูดมากอะคืออะไรวะเนี่ยเอ้ยแต่ใส่ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันเนี่ย อือหือก็ดูดีมีออร่าแต่บ้านนี่มันสวยอะกูอยากจะลบยกไปบ้านนู้นจริงๆเลยเว้ยเรื่องมากกูนี่แม่งเออ Demon Altar ครับพี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนวะ Demon Ultra ข้างล่างมีหรือเปล่าไม่รู้ว่ะเฮ้ยคือลืมว่า Demon Altar อยู่ตรงไหนเอาเป็นว่ามึงอย่าลีลาชักยาให้ชักทุยลีลาชักช้าย่ายาวไปไปตรงแหล่งมันดีกว่าไป biome ไอ้นี่เลย Crimson เออตรงนี้แหละแล้วก็โดดแบบดิจิตอลเย่อืม Crimson แดกคือแบบว่าคิดดีแล้วที่เปลี่ยนโลกคือถามจริงเหอะที่แบบว่ามีคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้มานั่งฉีดอุ้ยมันเยอะเกินไปขอร้องเราไม่ฉีดหรอกคือแบบถึงจะให้มานั่งฉีด biome นะมันเยอะเกินไปเอาจริงเยอะแบบโคตรเยอะเยอะมากแบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะมันจะเกินไปไหมถ้าต้องมานั่งฉีดและอีกอย่างหนึ่งฉีดมันไม่มีทางหมดหรอกคือแบบมันต้องมีเศษซากบล็อกเหลือฉีดแม่งทั้งโลกคือแบบยังไงมันก็ต้องมีเศษเหลือไอ้หนุ่มมันต้องมีเศษเหลือไม่ได้ขยันขนาดที่แบบจะมานั่งเคาะให้มันออกหมดก็เกินไปนะถ้าจะขยันขนาดนั้นอะ ฉีดยังไงแม่งก็ไม่หมด นี่เห็นปะพื้นใต้นี้ถามว่าทำไมมาถึงเป็น biome นี้อยู่ทั้งที่มันอยู่ใน crimson เพราะว่ามันไม่มีบล็อก crimson มาแตะและอย่างมันมี sunflower sunflower จะป้องกันการการทุจริตทุยไม่ใช่ เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกูมองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย ใช้ดาบสิเพื่อน อือใช้ดาบ กูเกลียดเกมนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาวิธี craft Demon Altar ของเราเองแล้วกลับมาเจอกัน แล้วก็ไปเจอกันที่ข้างล่างใต้ดิน แล้วก็เราจะไปสู้ King Slime ตรงนั้นเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ Underworld หรือว่าโลกใต้ดินนั่นเอง หรือว่าที่เราชอบเรียกกันว่านรก ซึ่งเราเตรียมยามาเพื่อเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของท่านอะไรประมาณนั้น ว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายเลยในนี้ แล้วเราก็เอา summon มาสองตัวด้วยไปติ๊ก buff ที่โต๊ะ summon มา แล้วก็ตอนนี้ทำการเรียก King Slime มาเลย แล้วเราก็เอาอันนี้ไล่ตีแล้วเราใส่อันนี้ด้วย Royal Gel เพื่อที่ slime ลูกกระจอกมันเนี่ยจะได้ไม่ทำอะไรเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะอย่าอย่าลงลาวาดิ ไม่เอาอย่าลง เดี๋ยว item ลงลาวา ขึ้นมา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  ยังไงก็ได้มึง warp ตามกูขึ้นมาให้ได้ slime warp ขึ้นมา ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมอุตส่าห์หนีแล้วเนี่ย warp ขึ้นมา อะไรวะเนี่ยมันโอเคได้ได้แล้ว ขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องลงไปนะ มานี่เลย มานี่มานี่มานี่ มาอยู่ตรงที่แบบว่าลงไปข้างล่างไม่ได้หนู ตัวแรกดูซิมันจะ drop ให้เลยไหมเอ้ยเราไม่เราไม่ต้องจำเป็นต้องฆ่า King Slime เราต้องสิ่งที่เราต้องทำก็คือลักฆ่าลูก slime ให้มากที่สุด กูลืมเลยเนี่ยลืมเลยลืมเลยลืมเลยเห็นไหมลืมเลยเห็นไหมลืมมันลืมเลยเห็นไหมลูก slime ออกมาเยอะๆสิไอ้อย่าลงสิหืมของลงลาวาหมด เรียบร้อยแม่งตาย นั่นไง จบกันแล้วกู item แม่งไปหมดเลยบินหมดแล้ว อันนี้หาไม่ได้ อันนี้ก็ทิ้งไป เฮ้ย ชีวิตช่างน่าเศร้า อยากได้โยโย่อะแต่โยโย่มันไม่มาให้ทำไงดี บอฮูบอชี้บอสน เฮ้ย อย่ามาเกะกะอ่ะอย่ามาเกะกะอย่ามาเกะกะเดี๋ยวเราอุดลาวาตรงนี้ก่อนแล้วเราก็สู้กับมันแถวนี้แหละ เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วนะ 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 ถ้าไม่กินยานี่ ถ้าไม่กินยานี่อาจจะตายไปแล้วก็ได้ monster นี่โหมดนี้ยิ่งกินโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำยังจะมากวนประสาทกันอีก พวกนี้นี่แม่งจริง ๆ เลย หืมหืมตรงนี้ไม่ไม่แงะออกด้วยนะ ห้าวพอ ไม่ได้ห้าวหรอกขี้เกียจ โจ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 ขออุดลาวาตรงนี้เลย ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ทำการของเรา เออ กูยึดตรงนี้แหละ ตรงนี้ฐานทัพกู อืมตายซะ ตายซะ เราก็จะฆ่าที่เหลืออีก คือเราต้องฆ่าลูก slime อ่ะ ไม่ใช่ฆ่าตัวพ่อมัน มาเลย มาเลย โอ้โห มาถึงแม่ง โอ้โหโอเค มึงลงลาวาอย่างน้อย มึงก็อย่าลงเยอะแล้วกัน อย่าไปยุ่งกับตัวนี้มันเยอะ เอาชุดออกสักหน่อยดีกว่ามา ชุดมันทำให้เราโหดเกินไป มันจะแบบ เราจะคานเราเน้นฆ่าลูก slime ไม่ได้เน้นฆ่าตัวพ่อ เน้นฆ่าลูก แล้วกลับมาเจอกันตอน yoyo drop ดีกว่า คือถ้ามันไม่ drop ก็ตาม step เดิม ใช้เทคนิคการ อุ๊ยใช้เทคนิคฟาร์มน้ำแข็งจบ เดี๋ยวเรามาตอน yoyo drop เฮ้ยเยอะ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 มัน drop สักทีโยโย่คิดว่ามันจะไม่ drop จากพวก slime แล้วไหนๆก็มัน drop มาอันนึงก็เป็นอะไรที่แบบว่าบุญบุญแบบโคตรจะบุญโข ตอนแรกคิดว่าจะต้องทำฟาร์มในนรกแล้วคือแบบว่ามีมีการวางแผนไว้ว่าจะทำฟาร์มในนรกอย่างเงี้ยแหละคือแบบว่าตีค้างคาวอ่ะเป็นฟาร์มแบบไม่ เอ เอฟ เค อ่ะเป็นฟาร์มที่ต้องมานั่งตีแต่ว่าก็สบายหน่อยที่ต้องแบบไม่ต้องไป ไล่ตีค้างคาวแต่ดูไปดูมามันก็อาจจะต้องไปไล่ตีค้างคาวแหละดูจากสภาพภูมิประเทศแถวนี้โอ๊ย สิบห้าทองกูจมลาวา holy shit เล่นไม่ดูเลย อย่าเพิ่งออกเกมตอนนี้นะ บอกให้ออกเกมตอนนี้โยโย่หายเลยบอกให้ ยุ่งเลยแหละ อือหือเอ้ย drop ห้าทองเองโอเค ไม่เป็นไรได้เงินคืนได้อยู่ฮัลโหลพี่ อืม ขายฮัลโหลขอเก็บของสักครู่ รู้สึกได้ว่าเราควรเก็บของ ก็ว่าอยู่ทำไมมันกาบแปลกเปลี่ยนชุดไปนี่หว่าลืมเลย เอ้ย อือหือกด กดผิดไหมเล่า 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 เอออึบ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 โอเค เรียบร้อย เราควรจะเก็บอะไรเข้าไปในนี้มั้งเนี่ย เดี๋ยว เห็นอยู่อย่างหนึ่งนะ ที่มันควรจะเก็บเข้าไปในกล่องหินเนี่ย อันนี้ไงเล่าลืมไปได้ไง นี่บล็อกอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นลงเป็นแร่จัดไป แร่ hard mode ใส่ไป gem gem ใช้หมดแล้ววะดิ โซโซไม่มีเลย อันนี้ก็มีอะไรมาไม่รู้ เอาใส่ใส่ไปเถอะ อันว่าลงมาหยิบโยโย่นี่ว่ะ ก่อนที่โยโย่มันจะหายไป ตีพวกค้างคาวในด้านนี้ drop มาด้วย ไม่คิดว่ามันจะ drop จาก slime ได้แล้วนะ แต่คือแบบคิดว่ามันอัปเดตแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าการหาโยโย่ไฟใช้วิธีนี้ก็คือ เรียก king slime ออกมาตีแล้วก็ตีเฉพาะตัวลูกมัน เพราะมันไม่น่าจะ drop จากบอสหรอกไออะไรวะโยโย่ไฟอ่ะ ตอนนี้เราก็มีอาวุธของ hard mode มาแล้วหนึ่งชิ้นก็เป็นอะไรที่เอามาประทังชีวิตได้ เราต้องการ item อีกอันหนึ่งนั่นก็คือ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 อะไรก็ไม่รู้อะไม่ได้คิดไว้ เออดูทำตัวดิแทนที่จะคิดไว้ โช โชโชอะไรคือโชมันต้องโทไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ Royal Royal Daily อะไรเนี่ย รู้สึกได้ว่าใต้นี้มันควรจะมีของแต่ว่าเราไม่ได้ลงไปเก็บ เฮ้ย พี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับเอาขึ้นมา mark เลย อันนี้ทิ้งไป อุ๊ยหลุดเกมเลย กดผิดไหมล่ะ กดผิดไหมล่ะ เอาอะไรออกดิ ชึบ คือตอนนี้ไม่รู้จะทิ้งอะไรแล้ว อันไหนใส่ประดับได้ อันนี้ใส่ประดับได้ปะไม่ได้ อะไรใส่ประดับได้มั้งเนี่ย อันนี้เออใส่ตรงนี้ได้ก็ขอใส่ไปก่อนแล้วกันนะ โยโย่ โอ้โห ได้สองอันเลยเหรอ เพิ่งจะเห็น นี่สี่สิบแปด นี่ superior โอเค สองอันก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดี โอเค ลงมาเก็บ ลงมาเก็บของจาก slime แล้วก็รีบขึ้นข้างบนกันดีกว่า ข้างล่างอันตรายอันตราย โอเค ตอนนี้ก็มีโยโย่สี่สิบแปด damage กับห้าสิบสาม damage ซึ่ง เราเก็บไว้อันหนึ่งเนาะ เพื่อทำหาย ยิ่งช่วงนี้ยิ่งชอบทำหายอยู่ โยโย่ โอเค ตอนนี้มีอาวุธ damage ค่อนข้างแรงแล้ว อื้อหือกระต่ายมาลองห้าสิบเจ็ด damage เอาเป็นว่า น่าจะงัดกับบอสได้อยู่นะ ไออันนี้แหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปงัดกับบอสได้อาวุธอันนี้เลย ดูท่าแบบไม่น่าจะ work ใส่ไปที่หลังวะเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่รู้ ไม่สน accessory อยู่ไหนครับพี่ accessory อยู่กล่องไหนครับพี่ โอเค ใส่เข้าไป ต้องเก็บของค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย อืมดีนะจัดไว้หลายอัน Accessory Expert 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 ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่สน มึงคิดจะรู้จะสนอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ slime slime เราควรเอา banner มาปักแถวนี้ด้วยนะ เพื่อจะให้ monster มันกากแล้วเราจะได้ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วงในการอยู่แถวนี้เอาเป็นว่า part นี้ก็คือภารกิจแม่งสำเร็จไปอย่างหนึ่งเลยก็คือการทำโยโย่นั่นเองเอ้ยไม่ใช่การทำโยโย่การหาโยโย่แล้วก็อาวุธอย่างอื่นมันยังมีหาได้อีกนะ ที่อยากได้ก็คือเคียวน้ำแข็งก็คือ ยังไงก็ต้องการอยู่แล้วอะคือเราต้องการเต่าน้ำแข็งด้วย เพราะว่ามันกัน damage ค่อนข้างที่จะเยอะโฮกเลยแหละ แล้วก็ Rod of Discord ก่อนที่เราจะสู้บอสเนี่ยจะมาล่า item ให้หมดก่อน เพราะว่ามันจะทำให้เราสะดวกสบายในการเล่นโหมดนี้ ซึ่งโหมดนี้เป็นอะไรที่บอกเลยว่ายาก เราต้องการความได้เปรียบมากที่สุดในการสู้กับบอสทุกตัว ขอลงไปบ้าน เอ็น พี ซี แป๊บ บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไหน อึ๊บ เจอแล้ว ตรงนี้ ซึ่ง เอ็น พี ซี ตรงนี้ถามว่ามันโอเคกับบ้านมันไหมมันก็ไม่โอเคหรอก แต่เราบังคับให้มันอยู่ เออ เราจะขายโยโย่ทำไมไม่ขาย เอาขายอันนี้ อืม เยลลี่ อะไรอีก ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้โอเคขายไป แล้วก็ relic ขายไป แล้วก็เปิดกล่องอันนี้ปุ๊บ drop อะไรมาก็ขายให้หมด รวย รวย รวยไหมละมึง รวยไหมละมึง รวย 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 รวยหมดแล้ว รวย รวย ฮึบ รวย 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 บางอันก็ขายไม่ได้แต่ก็ขายขายไปเถอะ เราได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้จะขายด้วยเพราะเราไม่ได้ใช้ดาบมันกาก โอเค ได้เงินมา เจ็ดสิบเอ็ด ก็ถือว่าเยอะนะการฆ่าบอสแล้วเอาของจากบอสมาขายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ารวยแค่นั้นแหละ กดจัด item แป๊บ เดี๋ยวงง ถามว่าบล็อกเนี้ยเอาไว้ในตัวทำไม คือจะไปลงไปทำทางต่อเพราะว่าในอนาคตตรงนี้เนี่ยเราจะทำฟาร์มแร่เขียว ถามว่าทำยังไงเดี๋ยวก็ไปรอดูกัน อย่างที่เราโม้ไว้จะทำร้อย part คือคือกูจะทำจริงไม่ได้พูดเล่นร้อย part เนี่ย อาจจะเยอะกว่าร้อย part ด้วยซ้ำโอเคขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ตอนนี้เนี่ย เราต้องการอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แล้ว part นี้ยังไปเอาบล็อกไอ้นี่ก่อน อุ้ยฆ่าบอสได้มันชอบมีอันนี้ขึ้นมา กูฆ่าได้ตั้งนานแล้วไหมล่ะ เอ่อ ต้องการที่ขุดที่เขาเอาไว้ทำที่ขุดขั้นสองอ่ะ ตอนนี้คือเราไม่รู้เคย craft ไปเรียงนะ แต่ craft ใหม่ก็น่าจะดี Anvil เหรอ เรารู้สึกว่าเราเอามาจากโลกที่แล้วแล้วนะ Anvil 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 craft ใหม่ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ตอนเนี้ยเราควรจะไป biome แล้วก็ทุบ ชึบ ชึบ มันอยู่ไหนเนี่ย ของอ่ะ Holy moly มือใครทักไลน์โอ้ โอ้ item เราไปไหนหมดอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ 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 เฮ้ย แป๊บ ปิดการแจ้งเตือนแป๊บ เราต้องการสมาธิในการเล่น ขอทุบ Anvil เดิมทิ้งก่อนได้บ่แล้วก็ใส่เป็น Anvil ใหม่ ซึ่งใช้แร่อันนี้ครับ ซึ่งถามว่าทำยังไง ก็เอาแร่นี้มา craft เป็น Anvil แค่นั้นแหละ เดินไปที่เตาเผาแป๊บดิ แล้วก็เผาแร่นี้ออกมา เอามาเยอะๆ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ เออสี่สิบห้าอัน อาวุธเราก็ทำใหม่ได้เลยนะ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธ hard mode ที่ค่อนข้างดีแต่ว่า เห็นมีคนบอกว่า drill เนี่ย ขุดเร็วกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็เชื่อก็ได้ แต่ว่า ไม่รู้ดิ drill น่าจะเร็วกว่า หรือว่าเรา craft ไปแล้ววะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรกูรวยของนั่นแหละ drill ขุดเร็วกว่า แต่ว่าลบไอ้นี่ ลบระยะที่ขุดแต่ไม่เป็นไรกูจะเอา เพราะมันเร็วกว่า ถ้ามีคนบอกว่าเร็วกว่าก็โอเค กูจะเชื่อเขา เพราะเขาบอกว่ามันเร็ว ไม่เน้นความไอ้นี่ เน้นความเร็ว ดาบ ดาบ เราควรจะมีดาบที่ damage แรงกว่านี้ Orichalcum Sword อันนี้น่าจะดีกว่านะ ทิมทิมเนี่ย ไม่เอา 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 อันนี้อะไรเนี่ย ขอเป็น ขอดาบมาอันนึงแล้วกันเนาะ โคตรกากเลย อย่างน้อยก็ damage ก็ดีอยู่นะ ไม่ ไม่ได้แย่ รอ เอ็น พี ซี Goblin มาก่อน แต่ว่า Goblin ยังไม่บุกเลยโลกนี้เนี่ย เข้า hard mode ซะแล้ว ได้ยินเสียงดาวอะได้ยินเสียงดาว แต่มันไม่ ไม่ซินโดรมมาสิดาวอะเอ้ย อย่าไป อย่า อย่า อย่าไปยุ่งกับ อย่าไปยุ่งกับมัน อุ๊ย แล้วเมื่อกี้กูพูดอะไร ดาวไม่ซินโดรม คืออะไรของมึง อ๋อ ดาวซินโดรมเป็นโรคชนิดหนึ่ง ก็คือ ก็คือมันจะทำให้เราไม่เต็มนั่นเอง ก็คือคนที่เกิดมาก็ง่ายๆก็คือ ไอ คิว ต่ำกว่าคนปกติ ซึ่งกูโคตรเกลียดเลย เอาจริงปะไม่ได้เกลียดคนพวกนี้นะ โคตรเกลียดคนที่แม่งชอบไปแกล้งคนไม่เต็มอะคือมันเป็นเหี้ยอะไรกันไม่รู้ คือแบบเขาก็ก็รู้ว่าเขาไม่ปกติแล้วชอบไปแกล้งเขา เป็นเหี้ยอะไรกันวะ ฮะ ไม่เข้าใจ ไอ้พวก พวกนี้คือเหี้ยมากเลยนะ ชอบแกล้งคนไม่เต็มอะคือโคตรจะไม่ชอบ คือแบบเขาอยู่ของเขาดีๆอะเออ ก็รู้ว่าเขาผิดปกติ มึงเสือกไปแกล้งเขาอีก แล้วก็ไปล้อเขาบางคน แม่ง ตัวเองดีๆ แล้วก็ไปว่าเขา อย่าให้ขึ้นไอ้สัตว์ โธ่ ต้องการอะไรกู กูต้องการอะไร หนูต้องการอะไรลูก ขุดแร่ไง เออ แล้วเอ็งมาลงมาทำไมเนี่ย เออ โมโหหน้ามืดตามัว การมีโมโหทำให้คุณขาดสติ รู้เปล่า ไม่ใช่การมีโมโห ใช้คำได้มั่วมากเลย รู้สึกได้ว่า ไม่รู้สึกอะกูไม่รู้สึกเลยทั้งนั้น ตอนนี้ เออ จะลงไปทำอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย ไม่รู้ลืม ลืมทุกอย่างตอนนี้ เรามีพวกนี้แต่ว่าเราไม่มีแร่อะเราอยากได้แร่ชนิดสามมากเลย ขอไปไบโอมนี้สักหน่อยไหม ไบโอมเนี้ย ขอรับแล้วก็ลงไปขุดแร่ โอเค เดี๋ยวเราไปขุดแร่โลกเดิมกันดีกว่าเรา เรากลับมาเจอกันตอนขุดแร่เสร็จแล้ว รู้สึกว่าโลกเดิมนี่น่าจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าเราสำรวจพื้นที่แล้วเราคุ้นชินกับพื้นที่ โลกเดิมเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบว่า ของที่เราไม่เอาแล้วอะใช้แล้วทิ้งอะไรประมาณนั้นอะซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เอาไว้เถอะนะ ก็คือมันจะมีประโยชน์อะ relic นี่น่าจะทุบไปขายอะไรพวกเนี้ย โลกนี้ก็คือเหมือนเหมือนแบบตัวช่วยอะคือของพวกนี้ไม่เหลือแล้วในพวกเนี้ย เดี๋ยวลงไปหาของข้างล่างก่อน เดี๋ยวเราน่าจะทำบ้านแบบคล้ายๆแบบนี้แหละ เพราะว่ามันจะได้ warp ลงไปข้างล่างได้แบบสะดวกสบายง่ายๆบือ อะไรของมึงง่ายๆบือ ตรงนี้มีของ ฮัลโหล ผีเสื้อน้อย ผีเสื้อน้อยพ่อง โอเค กินยาสว่างแล้วก็ยามองเห็นแร่ นี่ยาเคลื่อนที่เร็วยา regen เลือดเอามาให้หมดคือ มันอันตรายอะนะ คือต้องทำอะเพราะโหมดนี้มันอันตรายเวอร์ มันอันตรายเวอร์ใช่ไหมโอ้โห ปืนใหม่แม่งโคตรดีไม่ใช่ปืนใหม่ yoyo ใหม่ลูกไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นแกนแกนเหรอแกนนี่แปลว่าตัวใหญ่ คือคือมีคนบอกว่าทำไมถึงใช้แพลตฟอร์มอันนี้ซึ่งมันเวลาเราปาระเบิดเนี่ยระเบิดมันจะทะลุลงไปไม่เกาะแพลตฟอร์มใช่ไหมแล้วนี่ไง slime นี่ไง slime เนี่ยถ้าเราไม่ถ้าเราใช้เต็มบล็อกนะบอกให้มันจะไม่สวยสำหรับเราอย่างหนึ่งและและอย่างเวลาเราฆ่า slime เนี่ย ลาวามันไม่ลงไปเออนั่นแหละ สิ่งที่เราไม่ชอบลาวามันไม่ลงไปนั่นเอง ยามองเห็นแร่กูกินยังเนี่ยทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ ข้างบนนี่ใช่ปะ ไม่ใช่นะมัน orichalcum orichalcum เรามีแล้วซึ่งไอ้แร่พวกนี้นี่ก็ต้องทุบไอ้นี่ค่อนข้างเยอะนะ ทุบเลยวะ เดรมอนอัลตร้าถ้าทุบเยอะแร่ก็ยิ่งเกิดเยอะบอกให้ ฮึบ โอ้โห biome นี่แม่ง biome ไอ้นี่จ๋าๆอะไรวะ hollow เออเอานี่ไปด้วย เอ็งอิมเอ้ยอิมเอ็งจะขึ้นมาอีกแม่งหนักใจกับพวกมึงจริง หรือเดินไปล่าแมงมุมดีวะ ล่าแมงมุมก็เป็นความคิดที่ดี คือถ้า hollow มันกินกลืนกินบ้านเราอะยังโอเคมากกว่า crimson กับ corrupt ซึ่ง crimson กับ corrupt นี่เป็น biome ที่แบบว่าไม่มีใครชอบมันอะแม้แต่ เอ็น พี ซี คือ เอ็น พี ซี ไม่ชอบ เอ็น พี ซี ไม่สามารถอาศัยอยู่ใน biome crimson กับ corrupt ได้เป็นสาเหตุที่เราต้องย้ายโลกเป็นหนึ่งในนั้นก็คืออยากสร้างบ้านใหม่ด้วยแหละหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือจะสร้างบ้านใหม่อย่าโดนตัวนี้ตีนานนะตัวนี้มีการลดเกาะตัวนี้ลดเกาะเราได้ห้าสิบเลยนะถ้าเราติด buff มาจากมันแต่ว่าเรามีของที่แก้ได้อยู่แต่ว่าเราออกไปจากตัวแล้ว ตายซะตายซะชิเน่ชิเน่แปลว่าตายซะในภาษาญี่ปุ่นมีการสอนภาษาด้วยช่องนี้เป็นช่องที่ดีกด subscribe กดไลค์กดแชร์เย่ตลกละ orichalcum ขุดทำไมครับพี่ ขุดไปเถอะ คลิปมันจะยาวจะอะไรก็ช่างมันเถอะไหนๆช่วงนี้ไม่มีคลิปลง คือแบบต้องทำทุกอย่างแล้วก็ถ่ายๆแล้วก็ลงไปเพราะว่า ไม่มีใจจะลงแล้วชีวิตมันช่างน่าเศร้าเฮ้ยทำไมมันเยอะมันน้อยอุ้ยไม่ใช่เยอะมันน้อยขนาดนี้วะ แร่นี้เนี่ย หืมแร่แบบหายากเวอร์ใน jungle นี่แร่นี้ค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่นะเราจะไม่ craft ที่ขุดเอ้ยที่ขุดแร่ระดับสามเพราะว่าถามว่าทำไมถึงไม่ขุดเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ อืมแค่นั้นแหละมันแค่เพิ่มความเร็วในการขุดถามว่าทำไมไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันขุดแร่ครบสามชนิดแล้วไงเออในการขุดแร่เนี่ยคือต้องทำที่ขุดชนิดแรกเพื่อไปขุดชนิดแร่ชนิดที่สองแล้วก็เอาแร่ชนิดที่สองไปทำที่ขุดอีกเพื่อขุดแร่ชนิดที่สามแล้วแร่ชนิดที่สามเนี่ย มันไปขุดอะไรได้อีกรู้ไหมมันก็ขุดอะไรไม่ได้แล้วเออแค่นั้นแหละแล้วการที่จะขุดแร่เขียวอีกทีหนึ่งเนี่ยแร่เขียวต้องฆ่าบอสต้องใช้ที่ขุดที่ฆ่าบอสเออแล้วไอ การฆ่าบอสเนี่ยไม่ต้องใช้ที่ที่ขุดฆ่าบอสนะใครเขาบ้าใช้ที่ขุดฆ่าบอสวะถามจริง กูไงลองดูไหมใช้ที่ขุดฆ่าบอส เป็นความคิดที่ดีทำไมแร่ adamantite มันน้อยขนาดนี้เนี่ยอยากได้เยอะๆกว่านี้หน่อยอุ้ยเจอเจอเอ้ย พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับ ขออันนี้หน่อยนะขออันนี้หน่อยนะ สักหน่อย จักหน่อยอุ้ยปลาแรงแรงเจอแร่เขียวแล้วแต่ว่าเรายังขุดไม่ได้ นั่นแหละแร่เขียวเต็มเลยรอมันโตโลกนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์สำหรับเราโอ้โหแร่นี้มันน้อยเหลือเกินเว้ย เป็นไปได้นี่ไปโลกอื่นซะหน่อยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ แร่ถึงเป็นแร่ hard mode ก็จริงแต่ว่าขุดไปก็ดี มันช่วยได้เยอะเลย ถ้ามันมีน้อยกูจะไปตกปลานะ part หน้านี่ตกปลาทั้ง part โม้อย่างเดียวเลย ไม่รู้จะโม้เรื่องอะไรดี โอเคสำหรับ part นี้ก็คือเดี๋ยวเราไปขุดนอกรอบดีกว่า รู้สึกว่าไม่ขุดนอกรอบอะขุด part หน้า เออ ถ่ายต่อกันเลย คือช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะ เอาจริง รู้สึกแบบน่าเศร้าใจกับชีวิตมาก ไม่มีอะไรทำต้องแบบมาทำตัวอะไรก็ไม่รู้ ฮึบ เดี๋ยว ขอเปิดนี่ก่อน Rare Creature เผื่อมี monster rare ๆอยู่แถวนี้ หรือเปล่านะ ฮึบ ฮึบ มันมีอะไรเนี่ย ไม่มี โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย เจอกันใน part หน้า